หวัดดีค่ะ วันนี้มีสุขมาแนะนำมื้อเช้าเช้ามื้อรีบมื้อสวยด้วยสมูทตี้สีสดสวยค่ะ
เป็นแก้วมังกรแดงที่มีสุขแช่แข็งไว้นะคะ กล้วยนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบหวานขนาดไหนค่ะ มีสุขก็เอาสัก2 4 5ลูกนะ ใครชอบหวานมากก็ใส่หวานน้อยนะคะ ต่อไปก็ มะพร้าวอ่อนที่แช่แข็งไว้นะคะ อันนี้มีสุขแช่ไว้ทำโยเกิร์ต แต่ก็เอามา ใช้ปั่นเป็นสมูทตี้ได้ด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครอยากเปรี้ยวๆก็สามารถใส่น้ำมะนาวหรือว่า น้ำส้ม แอปเปิ้ลได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำสักนิดนะคะ ประมาณ ครึ่งถ้วย นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไป สีเริ่มแดงแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีซุปมี รำขัาวสังข์หยดจากพัทลุงเลยค่ะ เราใส่ไปกันนะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนและแคลเซียมจาก รำข้าวค่ะ จากรำข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ ปั่นกันค่ะ
สมูทตี้หรือน้ำผักที่ปั่นสดๆ ถ้าอยากให้เห็นผลต้องดื่มตอนท้องว่างๆนะคะ ส่วนแก้วนี้ก็เป็นสมูทตี้ผักน้ำมีฤทธิ์เย็นนะคะ ส่วนผสมก็มีผักน้ำ มะนาว กล้วยน้ำว้า และน้ำ ถ้าใครกินกล้วยน้ำว้าไม่ได้ก็สามารถใช้แอปเปิ้ลมาแทนให้ความหวานได้เลยค่ะ สูตรนี้ทั้งสวยทั้งอิ่มนะคะ ตอนเช้าๆท้องว่างๆลองจัดกันสักแก้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นน้ำ วอเตอร์เครส หรือผักน้ำนะคะ เอามาปั่นกับกล้วยน้ำว้า อันนี้ก็เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ อร่อยมากเลย ดื่มทุกเช้านะคะ ผิวสวยใสแน่นอนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกร ใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็กล้วย ทดแทนขนมหวานได้อย่างดีเลยค่ะ นี่อาหารเช้า อร่อยมากค่ะ มากินกันดีกว่าค่ะ มีสุขชอบสีเขียว เดี๋ยวเริ่มด้วยสีเขียวก่อนนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ นี่ก็ ถ้าใครเร่งรีบตอนเช้านะคะ ก็ทำเป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ อิ่มจนถึงเที่ยงเลยค่ะ ก็เอาไปทำกินกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ